คราวนี้มาดูภารกิจของเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะเมื่อม็อบเลิกลายุติการชุมนุมเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ซึ่งขนตู้คอนเทนเนอร์มาเดิมทีเนี่ยนะคะซึ่งก็จะมีการป้องกันในส่วนของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ก็ไม่ได้ใช้นะคะก็เลยต้องระดมกำลังเจ้าหน้าที่เข้ารื้อแนว แนวนะคะซึ่งเป็นแผงเนี่ยที่กั้นลวดหนามด้วยแล้วก็รวมไปถึงตู้คอนเทนเนอร์ออกจากพื้นที่หลังจากที่ถูกนำมาวางปิดเส้นทางที่จะมุ่งหน้าสู่สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์และพระราชวังดุสิตค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะให้คุณผู้ชมได้ดูว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยนอกเหนือจากจะต้องดูแลความปลอดภัยให้กับบรรดาผู้ชุมนุมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องมาทำงานแบบนี้นะคะมาเคลียร์พื้นที่เป็นบรรยากาศในพื้นที่กรุงเทพชั้นในค่ะมีทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ทหารรวมถึงภาคเอกชนที่เข้ามาดำเนินการรื้อแนวแผงกั้นรั้วลวดหนามแล้วก็ตู้คอนเทนเนอร์นะคะที่ถูกนำมาวางตั้งแล้วก็ปิดเส้นทางที่มุ่งหน้าสู่สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์แล้วก็พระราชวังดุสิตโดยบริเวณแยกพาณิชการใกล้กับสะพานชมัยมรุเชษฐ์ก็มีเจ้าหน้าที่เข้ามาดำเนินการรื้อถอนแนวแผงกั้นรั้วลวดหนามออกแล้วก็เปิดการจราจรตามปกติแต่ว่ายังเหลือเจ้าหน้าที่ตำรวจเพียงไม่กี่นายนะคะที่ยืนรักษาความปลอดภัยอยู่บนสะพานขณะที่ถ้าเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งก็คือตรงวัดเบญจมบพิตรเนี่ยก็ยังคงรอนะคะรถยกที่อยู่ระหว่างการดำเนินการย้ายตู้คอนเทนเนอร์ที่แยกอุภัยเจษฎาอุทิศเพื่อจะเปิดเส้นทางโดยยังคงเหลืออีกเพียงไม่กี่ตู้แล้วเมื่อเสร็จก็จะดำเนินการนะคะเคลื่อนย้ายเอ่อเคลื่อนมายกตู้คอนเทนเนอร์ออกที่แยกวัดเบญจมบพิตรส่วนบนถนนประชาธิปไตยใกล้ประตูทางเข้ากองทัพบกยังคงมี barrier ขวางอยู่นะคะอันนี้คือเมื่อคืนเมื่อเช้าก็อาจจะมีการเคลียร์ไปในอีกระดับหนึ่งแล้วนะคะส่วนที่แยกวิสุทธิกษัตริย์นะคะซึ่งเดิมเนี่ยมีการนำลวดหนามมาวางกั้นไว้มีการนำแนวลวดหนามออกไปบางส่วนแล้วแล้วก็ยังอยู่ระหว่างการดำเนินการย้ายลวดหนามออกจากพื้นที่เช่นเดียวกับบนถนนสามเสนช่วงกลางระหว่างทางนะคะตรงแยกเทเวศกับแยกบางขุนพรหมก็มีเจ้าหน้าที่บริษัทเอกชนเนี่ยเข้ามาดำเนินการรื้อตู้คอนเทนเนอร์ออกนอกพื้นที่ซึ่งจากการสอบถามเจ้าหน้าที่เกือบทุกจุดก็ให้ข้อมูลตรงกันนะคะบอกว่า จะต้องดำเนินการย้ายตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยออกให้หมดซึ่งก็คาดว่าน่าจะเสร็จเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะเพื่อให้ทันกับการเปิดการจราจรเพื่อไม่ให้ประชาชนคนอื่นๆเนี่ยได้รับผลกระทบแล้วก็ความเดือดร้อนมากไปกว่านี้ซึ่งเมื่อมีการนำตู้ออกทั้งหมดแล้วเนี่ยนะคะส่วนตู้คอนเทนเนอร์ทั้งหมดที่มีการนำออกจากพื้นที่ก็มีรายงานบอกว่าตู้คอนเทนเนอร์ทั้งหมดนั้นถูกเคลื่อนย้ายไปเก็บไว้ที่สนามม้านางเลิ้งเก่าเพราะไม่แน่ว่าอาจจะต้องมีการได้ใช้กันอีกนั่นเองค่ะ